สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่สื่อทุกคนสวัสดีครับ หน้าเป็นเงาอะฮะ ราหูอมเหรอฮะไม่นะ หรือว่าเราอย่างนี้หนูไม่ได้
อ๋อมันตกเหรอ
หรือว่าอย่างนี้
อ่า วันนี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีครับผม ของเราทั้งสองคน เพราะว่าเป็นการ ไม่เป็นวันสำคัญที่เรา ทำ photobook มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับผมซึ่งครั้งนี้ก็ตามคอนเซปต์
อุ้ย
Be Closer นะครับผมใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม
ครับ
ซึ่งดูทาง X มาก็เห็นรูป ที่แบบเราแบบว่ายังไม่ได้เห็นมาก่อน ซึ่ง เหมือนหิวข้าวอ่ะหนู
ฮะ
หืม
เหมือนจะกินแก้มหนูอะไรเงี้ย เออ
เฮียเห็นคนเดียวผมยังหนูยังไม่เห็นเลยแฟนๆเอามาลงครับ
ตามคอนเซปต์ ใช่ เพราะว่าครั้งครั้งนี้ก็จะเป็นที่แฟนๆได้แบบ photobook แล้วก็เห็นรูปต่างๆในเล่มครับผม
ได้ข่าวว่ามีความพิเศษมากๆเลยครั้งนี้เพราะว่าเราแบบทำแทบแบบทุกอย่าง
อืม
ใช่ ลงทุนกันเองแล้วก็คิดคอนเซปต์แล้วก็สลับกันถ่ายด้วยครับผมใช่
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์เป็นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
คอนเซปต์ก็นี่เลยครับ ZeeNuNew Be Closer ครับอย่างเอ่อเล่มแรกเมื่อปีที่แล้ว ก็ จริงๆก็มีความใกล้ชิดแล้วแหละครับแต่ว่าคอนเซปต์ปีเนี้ย มันมันจะยิ่งใกล้กว่าเดิมครับเพราะรู้สึกว่าแบบหนูกับเฮียก็รู้จักกันมานานพอสมควรแล้วนะนี่ก็ใกล้จะ ใกล้จะสาม
สามปีบวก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 
สามปีตอนนี้สามกว่าแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
แต่อายุเรายังเท่าเดิมฮะยังเด็กเหมือนเดิม
นานแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็นานแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบนานๆทีให้แฟนๆได้แบบว่าเห็น moment ที่มันใกล้ชิดใกล้ชิดกันเยอะๆก็น่าจะน่ารักดีครับเพราะปกติอย่างถ้าเกิดว่านอกซีรีส์จะไม่ค่อยได้แบบใกล้ชิดให้แฟนๆใกล้ชิดกับเฮียให้แฟนๆเห็นขนาดนี้แต่พอเป็นรูปนิ่ง มันใกล้มากเลยครับจะดูตรงนี้เลยเหรอครับ
หนูหนูเขายังไม่ได้ถามอะไรเขาถามเฉยว่า closer ประมาณ
อ๋อ
Closer แค่ไหน
ไหน
closer แค่ไหน
จะแสดงให้ดูหรือว่าจะพูดให้ดูให้ฟังนะ
อ๋อจริงๆตอน
ครับ มันไม่เห็นภาพหรอกครับ
จริงๆไปดูไปดูในเล่มครับผมจริงๆแบบว่าตอนที่เราถ่ายอยู่ก็แบบว่าหูแบบว่าใกล้มากแล้วมันมีความแบบ
เขินไหม
เขินเขารู้สึกว่าน่าจะ
เหมือน
มันใกล้แบบว่าหลายอารมณ์มากครับผม
มันเหมือนถ่ายซีรีส์เลยอะครับ
อุ้ยพี่นึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้งนะ
อ่ะถ้า ก็หลายคนก็พูดหลายคนก็พูดว่างั้นนะครับผม
หมายถึงหลายหลายคนพูดว่าอะไรนะคะหลายคนพูดว่าเหมือน
แฟนๆจะเขียนว่า มันดูเหมือนจุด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 เอ๊ะเราก็คิดในใจเหมือนอะไรวะหนูก็เหมือนเฮียกับหนูไง
เหมือนงาน
เอ
<laughs>
อ
และที่สำคัญก็คือทำลายสถิติของปีที่แล้วด้วยก็คือปีนี้ห้าสิบ
โอ้
โอ้ก็แบบตกใจเหมือนกันครับตกใจมากเลยแต่ว่าอันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยครับจริงๆตอนแรก
ตกใจ
ก็ถ้าถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็แอบคาดหวังนิดนึงว่าแฟนๆจะแบบอุดหนุนมากน้อยแค่ไหนครับก็อยากให้แฟนๆซื้อไปเก็บกันไว้เยอะๆอยู่แล้วครับแต่ก็จริงๆสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อไว้ก็ไม่ว่าอะไรเลยครับไม่โกรธ
อืม
ใช่
ด้วยเพราะแค่แบบ จริงๆที่แฟนๆสนับสนุนแล้วก็ support เราอยู่ทุกวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับแล้วก็ยอดขายที่ก็เยอะมากๆในปีนี้ด้วยครับขอบคุณ
อืม
มีกี่พันหน้าคะมีกี่พันหน้า
ทุกคนเลยครับ
โอ้ยถึงพันหน้าเลยฮะ <laughs> มีหลายหน้าครับเพราะว่าแพ็กเกจของเราดีมากเราตั้งใจทำมากเพราะว่าเราอยากให้ดูมีอะไรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นของที่เรา gift ไว้ข้างในหรือว่าหน้าปกหรือว่าคุณภาพกระดาษ
อืม
รูปต่างๆหรือว่าคอนเซปต์ในการเรียงรูปจาก
ใช่ครับ
ก็เลือกเองทำเองทุกอย่าง
ใช่จากแบบว่าทางทีมว่าจะวางรูปยังไงให้มันมีความหมายอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอีกเล่มหนึ่งในชีวิตของเราทั้งสองคนที่ได้ให้ทุกคนเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบว่า
ช่วยกัน
support ไม่ว่าจะเป็นแฟนอินเตอร์หรือว่าแฟนชาวไทยนะครับผมโซนนานุชาวไทยทุกคนที่ support ก็ อยากให้มีเก็บไว้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่า ทุกคนแค่ support เราไม่ว่าจะผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แชร์หรือต่างๆเนี้ยมันก็ดีแล้วครับผมแล้วแต่คุณทรัพย์ทุกคนเลยซึ่ง จริงๆเดี๋ยวแอบยืมของเพื่อนคนที่อุดหนุนไปดูก็ได้ครับผมไม่ก็ไปขโมยของเพื่อนก็ได้
ขโมยเลยเหรอเฮีย
ขโมยเลย
เอาแสดงว่าเราไม่ได้เก็บเอาไว้ให้ของตัวเองหรอ
มีมีเล่มที่แล้วก็มีเล่มนี้ก็มีครับ
เก็บครับเรื่องที่แล้วยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ
เราเราใช้แบบเวลากระบวนการเยอะนานไหมคะสำหรับกว่าที่จะออกมาเป็นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ใช้ พอสมควรอยู่ครับก็ไม่ได้เยอะมากก็ไม่น้อยไปครับผมเรารู้สึกว่าเราก็ต้องปรึกษาว่าหนูอยากทำแบบคอนเซปต์แบบไหนเสื้อผ้าสไตล์ไหนจริงๆเราก็มีปรึกษาทางค่ายด้วยเพราะทางค่ายก็ช่วย
อืม
support ครับผม
ใช่ครับ
อย่างอันนี้เราบอกได้ไหมว่าแบบใครเป็นคนแบบเสนอคอนเซปต์ไอเดียไหนเพราะว่ามันมีแบบหลายอย่างมากเลยในเล่มเลย
อืม
สักสักนิดสักหน่อยอะไร
ตั้งแต่เหมือนปีที่เราเคยพูดไว้ว่าเราอยากทำ photobook ที่แบบว่าสลับกันถ่าย ใช่
จริงๆเล่มนี้มีสลับกันถ่ายด้วยครับ
ใช่มีสลับกันถ่ายด้วย
สำหรับการถ่ายด้วย
ใช่แล้วตอนที่แบบสลับกันถ่ายก็เราก็ถ่ายเองจริงๆครับเฮียก็ถ่ายเฮียปกติเฮียถ่ายเก่งอยู่แล้วครับเฮียถ่ายสวยแต่ตอนนี้ผมถ่ายอ่ะ
เออล่ะ ไม่เก่ง
มันแบบปกติผมถ่ายรูปไม่ค่อยสวย แล้วก็บอกเฮียว่า
ก็เลยจับนี่หนู มุมนี้โอเคแล้วเฮียก็
เฮีย เฮียล็อกไว้เลย <laughs> ผมก็มีหน้าที่แค่กดกดเฮียก็
มีล็อกด้วยแล้วก็หนูก็ถ่ายเองด้วยครับผมใช่
โพสของเฮียไป <laughs> ก็เป็น
และที่สำ ที่สำคัญนี่คือครบรอบจำนวนสองปี
อืมน่ารัก
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็สองปีไม่ได้ไม่ได้น้อยเลยนะครับผมรู้จักกับเฮียมาก็สามปีนิดๆเองคุณซนอยู่มาแบบเรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่อยู่มาเกิน ครึ่ง ครึ่งทางของ
หนูหนูรู้ไหมว่ารู้จักเฮียมาตั้งแต่เฮียสมัยเลขสองเป็นสามแล้วเนี่ย
ของเรา <laughs> อ๋อมันคาบเกี่ยวพอดีนะ
โอ้ยแก่เวอร์
ไม่แก่
อ่าไม่แก่
ครับก็อยู่กับซนๆมาสองปีสองปีแล้วดีใจที่ทุกคนแบบยัง
ใช่
support ถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่รู้สึกว่าแล้วเวลามันก็แบบนานแล้วเนาะคือแบบว่าแฟนๆก็ยังแบบ support เราทั้งสองคนเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติมากที่ มนุษย์คนเราแบบว่ามันจะเข้ามาแล้วก็หายไปนะฮะแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบว่า support เราแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวหนูหรือเฮียหรือว่าผลงานคู่กันนะครับผมซึ่งตรงนี้เรารู้สึกแบบดีใจมากๆ
มันมีวิธีอะไรที่ทำให้เขาแบบอยู่กับเราแบบว่าได้แบบนานๆแล้วก็ยังแบบ
อืม
เออวิธีอะไร
มันไม่ลดลงเลยอ่ะเออมันมี
ไหนหนูลองพูดดิวิธีอะไรมัดใจสนๆ
หรือแบบ
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกวันนี้เขายังอยู่กับเรา
หรือว่าหนูหนูใช้หน้าตาเป็นอาวุธ
ก็อืม
อันนั้นเอออันนั้นตบคุณได้หรือ
ฮะ
น่าจะ
เปล่า
ทำไมหน้าตาหนูมันทำไมครับ
เป็นอาวุธไง
ทำไมมันดีเหรอ
ก็ถ้า
<laughs> เอาช็อตแรงมากเลย
ถ้าหน้าตาหนูไม่ดีใครจะมาชอบหนู
อ๋อ
เออก็เหมือนกันกับการใครถ้าหน้าตาเฮียไม่ดีใครจะมาชอบเฮีย
อ๋อแล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
เออ แล้ว แล้วพอมาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนมันก็ยิ่งทวีคูณความดี
เอ้า อ่ะแล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
ดีครับดีดี
อ่า
ต้องการตรงนี้ใช่ไหม
เอ๋
ต้องการอันนี้แหละครับ
ใช่ยิ่งรู้จักยิ่งแบบว่าแกล้งเดี๋ยวนี้
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆบ้างคะ
จริงๆมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นงานแบบฟรีสไตล์เนาะฟรีสไตล์ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาเจอพวกเราทั้งสองคนเราก็พูดเรื่อยเปื่อยในตามสไตล์ของเราทั้งสองคนครับผม
ใช่ครับเหมือนเป็นงานที่แบบว่า รวมจริงๆงานนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับใช่ก็เหมือนเป็นงานที่มานั่งเมาส์กับแฟนๆน่ะนานๆทีจะได้แบบมี
ใช่
moment ได้คุยกับแฟนๆเยอะเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่สายไปแล้วก็คุยไป
ใช่แล้ววันนี้ก็แฟนๆน่าจะมีของเล่นอะไรมาให้เล่นเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ prop คือเยอะมากเลยนะข้างนอกแบบตอนนี้เขาเตรียมมา
เหรอฮะ
รอดูเลยครับ
ต้องเลือกแล้วล่ะ
เลือกอันนี้
ต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ
นี
ใช่ในโชว์อ่ะ
แล้วก็อยากจะรู้ว่าคือเราชอบอันไหนกันบ้างอ่
่
แล้วภาพไหนที่แบบว่าผัดกันถ่าย
า
อืม
ว้า
ว้าว
วายวายวาย
อันนี้หน้าหลัง
เอาหน้าไหนดีล่ะครับ
อันนี้หน้าแต่ผมชอบคอนผมชอบคอนเซปต์นี้มากสวยมาก
สวยทั้ง อันเนี้ยสวยมากเลยครับเหมือน
ใช่
เหมือนอยู่เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะ
อารมณ์มันหนูตกสวรรค์มาเงี้ยเหรอ
มันสวยอ่ะ
ทำไมลืมตาแล้วมาเจอเทวดาเหรอคะ
ไม่รู้ โอ้ยเก๋อะครับคิดได้ไงอะชอบอ่ะ
เก๋
ชอบชอบอะไรคะ
ชอบ photobook ครับ
มีมีรูปไหนที่แบบว่าผัดกันถ่ายอันไหนที่อยากจะโชว์นิดนึงไหมคะเผื่อใครแบบไม่ได้ไม่ได้ครอบครอง
อยู่ตรงนี้ไงอันนี้ที่เฮียถ่ายอันนี้ที่
อ๋อใช่ใช่
อันนี้ที่เฮียถ่ายผมครับ
อันนี้ที่จะถ่าย เออแล้วก็จับแล้วก็
นี่เฮียก็จะถือกล้องแล้วก็จะแบบว่าจับ
พี่ซีใช้อะไรถ่ายคะ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ฮะ
เอานึกว่าถ่ายนึกว่าใช้ใจ
น่ารักมากเลย
อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ไหนถ่ายเนาะ
ฮะ
เออฟิลเตอร์ไหนคะ
ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็น่ารักครับผม
อืม
ไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่ใช้ Photoshop
และอันไหนคะ
อ่ะรูปไหนที่น้องถ่าย
รูปไหนที่น้องถ่าย
น่าชอบเล่มนี้
ที่หนู ที่หนูถ่ายให้เฮียจริงๆชุดเนี้ยก็ก็มีที่หนูถ่ายให้เฮียอยู่นะ
จริงก็แอบดู
ชอบอันที่มันมีผ้าห่มมากเลยค่ะ
ชอบอันที่มีอ๋อ
คอนเซปต์หมอนอิงครับคอนเซปต์หมอนอิงก็ต้องมีแบบผ้าห่ม
ผ้าห่ม นี่ไงผ้าห่มผ้าใช่เซ็ตผ้าห่มนี่
นี่นี่อยู่เลย หนูเพิ่งเห็นแน่เลยหน้าเนี้ย เฮ้ยหน้านี้ไม่ต้องเปิดให้ใครดู
ไม่เปิดให้ดูหรอกครับ
เก็บไว้
นี่ อ่าเดี๋ยวให้ดูรูปนี้นะ
เราอ้วนมากเลย เออเออเออใช่นี่หนู
นี่ อันนี้ผมถ่ายครับ
นี่
ไม่ต้องโชว์ก็ได้หนู
อ้าว
อันนี้คอนเซปต์อะไรคะอันเนี้ย
อ้าวอันนี้สวยอ่ะ อันนี้แบบว่า
เฮ้ยเปิดค้างนานไปแล้ว
เอาเปิดนานไปเหรอ
เอาแล้วเขิน
อันนี้เหมือนตอนที่อยู่บ้านแล้วตอนแบบเพิ่งตื่นหรือว่ากำลังจะนอนก็ได้ครับ
อ่านี่คือแสดงว่าตื่นมาแล้วหล่อเลยอย่างนี้
หล่อเลยครับคนอะไรก็ไม่รู้
อวยไปงั้นแหละหนูอ่ะ
ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ
แต่ก็จริงนะแต่ก็จริง
แล้วแล้วไหนที่แบบเมื่อกี้
ไม่แก้ด้วย
ล็อกกล้องให้น้องกดอยาก
นี่อยู่เล่มอยู่เล่มนี้
รูปไหนรูปไหน
ผมเห็นเล่มนี้อยู่ที่ชอบแต่จำไม่ได้แล้วว่าหน้าไหนเพราะมันไหลหน้ามาก
เดี๋ยวหนูช่วยหา ส่วนใหญ่ที่เราสลับกันถ่ายก็จะมีอันนี้
โอ้ ไม่คิดว่ารูปนี้แบบ ส่วนใหญ่จะอยู่เล่มนี้ครับ
ก็คืออมยิ้มตลอด
เห็นเห็นแล้วแบบ <laughs> ผมยิ้มอะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยหน้าไหนอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เปิดหน้ามันค้างไว้แล้ว
ผมเปลี่ยนแล้วครับผมเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยอันอันนี้น่ารัก บางทีเราเลือกรูปไหนเราลืมแล้วเหมือนกันเนี่ยเพราะเยอะมาก
ถ้าที่ล็อกมุมน่าจะเป็นชุดแรกนะครับหรือว่าอันนี้เหรออ๋ออันนี้เฮียถ่าย
นี่นี่นี่ด้วย นี่น่ารักครับคอน
เอ้ยน่ารัก
คอนเซปต์แบบว่าอยู่บ้าน
อันนี้น่ารักมากเลยครับ
อันนี้เป็นสายตาแบบไหนคะนุนิวสายตา
อยู่บ้านกันหมดเลย
สายตาแบบไหนเนี่ย
หนูทำหน้าอ้อนสิ
เออ
ไหนขอขอขอท่านี้สักท่าสักท่าหนึ่งได้ไหมคะ
สมมุติว่าเป็น อันนี้แหละครับ
อ่ะสมมติเอาเฮียเอานู่นสมมติสมมติวางหนังสือแล้วหนูทำทะดาน
สมมติอ๋อสมมติมีหนังสือ อ๋อ
ถ้าอย่างถ้าอย่างนี้นี่ขอสามคำสำหรับ photobook เล่มนี้หน่อยสิ
สามคำสำหรับ photobook เล่มนี้
โอ้ยผมมีครับ
เออ
ยิ้มแก้มปริเลย
อ่าของผมเอา
พรีเวดดิ้ง
หืม
อืม เฮียหนูเหมือนแล้วกัน
ฮะเหมือน
เอาเหมือนอะไรต่อไปก็ทุกคนก็ไปเติมคำในช่องว่างเองเออ
อืม
อ่ะอ่ะฝากงานของเราหน่อยเลยค่ะตอนนี้อะไรยังไงถึงไหนกันแล้วบ้าง
อืมอ่าหนูก่อน
ครับก็อ๋อตอนนี้ผลงานใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยก็ฝาก photobook ของเราสองคนด้วยนะครับเป็น photobook เล่มที่สองของเฮียกับหนูครับก็ลงทุนกันเองเลยแล้วก็ได้ค่ายดูมันดีมาช่วยทำด้วยครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราสองคนที่คิดคอนเซปต์ต่างๆใช่ครับก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
แบบกระแสตอบรับดีมากอาจจะมีเล่มสามก็ได้เล่มสามจะเป็นคอนเซปต์แบบไหน
อืม เล่มสามไม่มีหน้าเฮียกับหนูละถ่ายวิวกันเอง
แล้วจะมีคนซื้อหรอครับ
ได้ไหม จะมีคนซื้อไหมอ่ะ มีดิเพราะว่าเราถ่ายหนูตั้งใจถ่ายแล้วเฮียก็ถ่ายไง
แต่มันไม่มีหน้าเรานะ
หน้าปกอ่ะหน้าปกมีหน้าเดียว
ไม่หนูหนูไม่ซื้อ ไม่หนูว่ามี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มีหน้าเราหน้าเดียวไม่ไม่ซื้อ
โอเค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 
ครับก็ฝากด้วยนะครับนี่เลยส่วนผลงานอื่นๆก็
ใช่
ถ้าเป็นอ่ะ
อ่าซีรีส์เรา
ซีรีส์ใช่ไหมครับโอ้ยข้ามฟ้าเคียง
ล้านวิวแล้วทีเอ่อ
ล้านแล้ว
trailer ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนจะหนึ่งล้านวิวประมาณแบบช่วง
บวกบวกหนึ่งจุดห้า
สิบ ประมาณตอนสิบวันครับตอนที่หลังจากปล่อยไปแล้วก็ดีใจที่แบบแฟนๆยังรออยู่ครับเพราะว่า จริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆมากๆเลยจริงๆนิ่งเฮีย นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อว่าลงทุนแล้วครับเรื่องนี้ลงทุนลงทุนเยอะกว่าเยอะเลยครับใช่แต่ว่าเรื่องนี้ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วครับอีก อีกไม่นานจริงๆตอนนี้ก็ plan plan ไว้บ้างแล้วครับแต่ว่าช่วงช่วงนี้แล้วก็หลังจากนี้เราก็จริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็บวกกับยังมีซีรีส์เรื่อง
ใช่ไม่นาน
Zomvivor ด้วยที่กำลังถ่ายอยู่ครับก็ยังไม่ปิดกล้องเลยได้อีกสักพักเลยครับเพราะว่าคิวด้วยเรื่องคิวด้วยแล้วก็ความละเอียดแล้วก็แบบ production ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลานานเหมือนกันครับอยากให้แฟนๆรอข้ามฟ้าอยู่ครับยังไม่อยากให้แบบ
ใช่
ทิ้งพวกเราไปไหน
คิดว่าน่าจะแบบ ปลายปีนี้เนาะหนูเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปบ้างครับบางทีเราแบบไม่ได้ลงทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนเพราะว่า process แต่ละงานแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็ได้นักเขียนของข้ามฟ้าเป็นแบบคนที่เคยเขียน Netflix ป้าหนูใช่ไหม คนที่เขียน Netflix มาด้วยก็เดี๋ยวดูกันว่าบทจะ
อืม
change หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนจากตัวนิยายขนาดไหนให้มีความตื่นเต้นหรือว่าอรรถรสในการดูมากขึ้นครับผม
แต่เห็นแบบแฟนๆก็ชอบกันเยอะเลยนะครับผมก็ชอบ
ชอบไหม พี่ๆชอบไหมฮะ
ชอบ
เออชอบ
ชอบ
<laughs> ชอบคนเดียว
กำลัง
<laughs> ใช่
กำลังชอบ
ชอบ
อ่ะ
<laughs>
แอบถามสงกรานต์ที่ผ่านมานิดนึง
อะไรฮะ
สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะไปสาดน้ำอะไรยังไงกันบ้างเอ่ย
สงกรานต์ที่ผ่านมา ก็มีไปทำงานครับเราไปทำงานกันสองวันแล้วก็มีไปเล่นน้ำด้วยกันวันหนึงแล้วก็ผมกลับบ้านครับ ใช่
อ้าว
หึ
แค่นี้เหรอครับ
อ้าว
<laughs> โอเค
อ่ะ
ส่วนผมก็ปีนี้เหมือนได้ออกมา เหมือนเสียงแมวเลย
สิ่ง
<laughs> ที่เสียงแมวจริงเหรอฮะ
จริงๆเหมือนปีนี้ผมได้ออกมา เรียกว่าเปิดโลก
เออ
ครับเพราะว่าปกติผมมันไม่ค่อยไม่ได้เป็นสายเที่ยวเท่าไหร่ปกติสงกรานต์ก็จะไปกับครอบครัวทุกปีเลยไม่ก็อยู่บ้านครับแต่ว่าปีนี้ออกมามางานแบบ
อืม
festival ออกมาเล่นน้ำครับใช่เฮียก็มาด้วย
แล้วก็เห็นได้ไปเล่นน้ำกันด้วย
ใช่มีหลาย
เมลอน
แก๊งดูมันดีด้วยฮะแล้ว
นอกจากเล่นน้ำแล้วได้เต้นเมลอนด้วย
อ๋อใช่ครับมางานที่สามย่านแล้วก็เต้นเมลอน
ใช่
ล่อนโชว์เลยครับ
เต้นเมลอนเต้นเมลอนโชว์ตอนสัมภาษณ์ทั้งนั้นเลยนะ ไม่รู้วันนี้เราจะได้เห็น
คนไหนฮะคนไหน
อุ๊ยหลายคนมากเลย
หลายคนเหรอนี่น่าจะมีหนูคนหนึ่งละอ่ะไปหนูไป
ฮะ หลายคนก็ต้องมีเฮียด้วยสิ
จะได้สักนิดสักนิดนะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ทันได้เห็นเลยอ่ะ
เอาเลยล่ะครับ
ได้นะได้นะ
ทุกคนลองให้ฟังไหมฮะ
ยังอยู่สงกรานต์อยู่
กลัวทุกคนบอกว่าเมื่อเห็นแล้วจะไม่ชอบเราอะสิ มันมีหลายสื่อ
ต้องมีคนร้องนำไหมครับ โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
โห ร้องแบบ
เอาเลย
<laughs> ร้องขึ้นมาเลย
ยังไม่ ไม่ไม่ถึงหนึ่งวิเขาร้องเลย
โอ้ย
รอดไงหนู
เมรอน เมรอน เมรอนเลย เมรอน เมรอน เมรอนเลย
เออ
ปิดหน้าด้วย
ปิดหน้าด้วย
เขินเขิน
ไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปิดหน้าเราขายของอยู่หนู
โอเค
เอาคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว
จบแบบนี้เลยฮะอ่า
ยังไม่หมดเลยครับ
อ่า
เฮ้ยถ้าผมอยากพูดอีก
อ๋อหนูขายของหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีค่าไฟอย่างเดียว
อยากฝาก อยากฝาก อยากฝากซิงเกิลด้วยอะครับ
ใช่
ฝากให้หมดฝากให้หมด
ซิงเกิลสามครับ ใช่ จะมาแหละ
สี่ด้วย
สี่ด้วย
ยังยังสามก่อน
สามก็มามาแล้วครับ ก็อีกอีกแป๊บหนึ่งก็ใกล้จะปล่อยแล้วครับ วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว อีกไม่นานเกินรอเป็นเพลงที่เพราะมากๆวัน เอ้า
เอาเพราะอยู่แล้ว
อ่าพอแล้วแกงแกงแกง
พอครับแบบจริงๆ เอ่อ จะเรียกว่ามั่นใจไหมไม่รู้แต่ว่าเปิดให้แบบวันที่ถ่าย เอ็ม วี พี่ๆก็ชมว่า เพราะมากเลยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วเป็นเพลงที่
อืม
เป็นแนวที่ทุกคนที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
อืม
ต้อง spoil
ใช่
เฮียเฮียการันตีไหม
นิดนึง
ผมเหรอ
อืมต้องฟังคนแรกอยู่แล้วแหละ
ผมบอกเลยว่าเอ้ยผมฟังเพลงที่สามที่สี่แล้วครับผม เพลงที่ห้าก็เหมือนแบบนิดๆแซมๆมา
ไปยันห้าแล้วสามยังไม่ปล่อยเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่พี่ซีเลิกขิงกี่โมงคะ
อะไรนะ
เลิกขิงกี่โมงดี
มันดีจริงครับผมถ้าว่าบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีถ้าบอกว่าเพราะก็บอกว่าเพราะถ้าเพราะมากก็บอกเพราะมากแต่เพลงต่อไปเพราะมากฟังแล้วรู้สึกแบบ พูดได้ไหมนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวใจ อ่า ให้ไปคิดเองว่าอยากใช้คำพูด
มันมีอยู่ในเพลงหนูด้วยเหรออันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ท่าหนูแต่ความรู้สึกเขารู้สึกเป็นหัวใจแบบ
อ่า
เฮ้ยเพลง อกหักหรือเปล่า
มันกินใจ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่พอครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนรอฟัง
แต่บอกเลยว่าเพลงเฮียก็ไม่น้อยหน้า
อย่างเฮียก็จะมีเพลง
เพลงเฮียเป็นอย่างนี้เลยหัวใจ ยิ่งกว่า
ของพี่ซีจะได้ฟังเมื่อไหร่นะ
เร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ตั้งนานแล้วเนาะแต่ก็ <laughs> พยายามเลือกเพลงที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นสไตล์เรามากที่สุดครับผมจริงๆพยายามอยากให้รู้สึกว่าเราลองแล้วเข้าปากมากที่สุดแล้วก็สบายมากที่สุดฮะเรารอติดตาม
แล้วมันมีคำถามจากทางบ้านซิงเกิลคู่ ทางบ้าน
บ้านไหนอะครับ
ซิงเกิล
บ้าน
บ้าน
แถวๆนี้
คู่จะมีไหมคะรออยู่
เคยเคยแอบคิดว่าอยากร้องเพลงคู่หนูแต่ เราไม่มีบุญคู่หนูหรอกแบบว่าร้องเพลงคู่อะหนูเก่งไง
เอ้า
เขาเป็นศิลปินระดับโลกไปต่างประเทศโอ้โหใครจะไปกล้า
ที่ผ่านมาเรา
ต้องเรียนแบบโอ้โห
เอ้า ที่ผ่านมาเราก็ร้องด้วยกันไม่ใช่หรอ
ไม่แต่เรารู้สึกว่างานอีเวนต์ไงหนูแต่ถ้า ศิลปินจริงๆอ่ะอีก step หนึ่งมันเป็นอีก feel หนึ่งไง แต่เป็นเกียรติฮะถ้าเรามีซิงเกิลเราก็เต็มที่ครับผม
เราก็เคยมีเพลงคู่กันนะมีซิงเกิลไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่แบบว่า ซิงเกิลแบบจริงๆจังๆไง
ก็ต้องมีสิครับ
อ่ะมีแล้วล่ะ
เดี๋ยวก็ไปคุยกันก่อนครับ <laughs> ก็กลับไปคุยกันก่อน
<laughs>
คู่เราค่ะฝาก
ครับ ก็ฝากZeeNuNew ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก photobook ด้วยแล้วก็ฝากทุกผลงานเราหลังจากนี้เลยนะครับก็มีให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นผลงานคู่ของเราทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็ผลงานเดี่ยวของหนูของเดี่ยวของเฮียนะครับผมก็ฝากด้วยเราก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ฝาก support ทุกอย่างเลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะหนูไม่พูดอะไรหรอ
ก็เฮียพูดครบหมดแล้ว
นิดนึงคำเดียวคำเดียว
ฝากZeeNuNewด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
ถือไว้เลย
<laughs>
ซีนี้ดูกล้องกลางหน่อยค่ะพี่
ตรงกลางครับ
เสร็จแล้วกล้องหน้าจ้าทั้งคู่เลย
หนูไปกล้องไหนแล้วกล้องนี้นะ ไว้บนหัวดีกว่า
ครับ อันนี้
หนูไปกล้องไหนละ
ใช่ไหมเลยอันนี้นี่นี่
นี่อ่ะ อันนี้
แถวสอง ทำไมพร้อมกันนะ
อ่ะฮะ